พอเข้ามาข้างในแล้วนะคะ คือแบบวัดร่มยื่นมากวัด
ลมอะไรมันร่มยื่น ทำไมร่มกลางออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
วัดร่มรื่นมากไป
วันร่มยื่น
วัดร่มรื่นมากนะคะ วัดร่มรื่นมาก
เอามาแม่มา
ด้วยมีความมีความสุขใจ
ได้พายายไปกินจระเข้
อะไรยาว
หน้าตาสวย
จะไม่กินจระเข้ เนี่ยเปิด
สวัสดีค่ะ
เออ
เออ
วันนี้เขาไม่มีเหรียญนะคะ จะเอาไปหยอดใส่
วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะฟ้าพาทุกคนมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ฉะเชิงเทรา
สะ
ก่อนหน้านี้พูดฉะเชิงเทรา
เชิงเซา สะเชิงเซา
อันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่วัด พ่ออะไรนะแม่วัด
พ่อหลวง
วัดหลวงพ่อโสธร
วัดหลวงพ่อโสธรวรารามนะคะ อารามหลวง บใหญ่มาก ไม่เคยมานะคะ ครั้งแรก
ใหญ่มาก
ไม่เคยมาเลยค่ะนี่คือครั้งแรกไปดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไปตามมา
ยะอ้วนตุ๊
เออ
วันนี้พาย่ากับยายมานะคะ พอเข้ามาข้างในแล้วนะคะ คือแบบวัดร่มยื่นมากวัด
ลมอะไรมันร่มยื่น ทำไมร่มกลางออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
วัดร่มรื่นมากไป
วันร่มยื่น
วัดร่มรื่นมากนะคะ
เอารวมกันแม่
วัดร่มรื่นมาก
เอามาแม่มา
ซ้อนกัน
คุณยาย
มารวมกันไหม
เป็นยังไงคะ ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
วันร่มยื่นมาก
วัดยมยื่นเหรอ
เฮ้ย
วันร่มยื่น
เขามีติดติดต่อเขามีติดต่อแก้บนด้วยนะ
โอ้สวยว่ะ
มีแบบติดต่อลำละ
ลำ
ลำละคร
เธอบนบนไข่ไปสักล้านฟอง
ว่าให้
บนไข่ไปสักล้านฟอง
ให้ได้ผัวใหม่อย่างงี้ใช่ไหม
เออ อ้าว
หาที่
แหมมึงแถ
ค่ะวันนี้เราถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ
อืมตอนนี้เราถึงที่วัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ตามมาค่ะ ไปไหว้พระก่อนดีกว่าเนาะเป็นสิริมงคล
มา มากรอกนี้กันกับยังไม่ติด
อะไรอะไรพูด
ต่อนี่กัน
เห็นเห็นหลายๆคนเอาไข่มามามาแก้บนไหมคะ จะบนก่อนว่า
สีแดง ไอ้ฟันสีแดงฟันสีแดงยิ้มมาดิ
เดี๋ยวป้าจะบนให้ช่อง Hello Harley นะคะ มีคนตามสักหนึ่งหนึ่งล้านซับนะคะ
จะพายายไปกินจระเข้
เขาจะถวายไข่นะคะ
ภายในสามวัน
จะ
ถ้า ถ้าแสนถ้าแสนซับจะพายายไปกินจระเข้นะคะ
ไอ้ถวายไข่กี่ฟองพันฟองเหรอ
ไม่ ถ้าหนึ่งล้านซับหนูจะถวายหนึ่งแสนฟอง
เออเดี๋ยวเราไปหยอดเหรียญด้านนู้นกัน
คนเยอะมากนะทุกคน แม่คนเยอะนอนนะ
คนเข้ามาบนไง
อืม ด้านหลังคือหลวงพ่อโสธร ที่เขามา ขอพรกันนะทุกคนใครจะมาที่นี่ก็จะมาบนโหคนเยอะมากวันนี้วันพุธแท้ๆนะ เขามาขอพรที่นี่กันนะ
นอกจากด้านนอกเราก็ยังมี
ขอโทษ
มีองค์หลวงพ่อโสธรแล้วก็เราไปข้างในอีกข้างในก็มีไปปิดทองไป
นอกจาก เอ่อนอกจากด้านนอกมีมีให้เราไหว้ก่อนแล้วนะคะ ก็จะมีให้ปิดทอง ข้างในอีก ตามมาดูเลยค่ะ
ด้านนอกด้านนอกมันจะมีนี่ไว้เธอ
มันมีอะไร
ด้านนอกจะมีที่ใส่เหรียญพวกเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวค่อยไป เสือปากศักดิ์สิทธิ์นะปากเป็นเงินเป็นทองนะคะพูดขึ้น
เจ้าพ่อเสือเจ้าขา อันนี้เจ้าพ่อเสือนะคะปากศักดิ์สิทธิ์นะคะขอหนูทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวยเซรั่มหนึ่ง
ปากเป็นเงินปากเป็นทอง
เซรั่มหนึ่งแสนขวดนะคะหลวงพ่อ
ขออะไรอย่างยังวะ
สาธุ
ใช่
อ๋อหลวงพ่อโสธรตามด้วย
ก็ พระพุทธรูป
อันนี้คือหลวงพ่อโสธรนะ อันนั้นข้างบนสวยมาก ข้างในก็จะมีอีกหลายองค์เลย
สวยมากดู คือแบบเขาจัดแบบสวยมากเลยนะคะทุกคนแบบ
ดูดิเนี่ยเขาจะมา เยอะมากเลยนะทุกคนเขาเอาพระมาตั้งไว้เยอะมาก น่าจะเป็นหลายๆปางนะทุกคนนะ อะไรกันนะ
ก็แม่เขา นี่เขาคอยดักหน้าดักหลังเขาไม่ทัน
อ่า เลขอะไรอ่ะ
อ่ะ Harley มา
มาม่าทำไมไม่ให้ตามเขาเลยมั่ง
เจ็ดอ่ะ
อ่ะ Harley มา นั่งลง
นั่งลง ดูท่านั่ง
จะได้ไหมเนาะวันนี้
จะได้ไหมเนาะได้หมดเลย
เอาอันเดียวนะ
เอาอันเดียวนั่นไงว่าแล้วได้หมดเลย
พอแล้ว
แม่คุณเอ้ย
เอา
เอาใส่เลยลูก
พร้อมยัง
นี่คือเหรียญเหรียญอยู่บ้านนะคะที่เราเก็บมาเราจะมาหยอดเขาเรียกว่าอะไรนะแม่เนี้ย
ใส่เลย อ่า อ่าบาทบาท
ใส่บาทใส่ใส่บาทเงินบาทเงิน
บาทพระประจำวัน
อ่าบาทพระประจำวัน
ให้ให้เต็มอ่ะ
อ่ะ
เอาเลยลูกเนี่ยรวมเลย
โอเคไปเลย
เต็มก่อน
อ่ะ
ไปไปไป
มาแกะให้ละป้า
เอาเลยไปเลยคนละถุงกับมาม่าไป
มามามาปึ๊บ นี่ นี่ไล่ๆไปนะ
ใส่ไล่ไปเรื่อยๆเลยลูกเพราะว่าฝั่งนู้นก็มีนะลูก
รอก่อนนะรอก่อนนะ ช้าๆนะรอคิวนะ ชอบไหมคะ
เรื่อยๆค่ะ ด้วยเมตตาความสุขใจ
ได้ตายยายไปกินจระเข้
อะไรยาว
ท่าน
จะไปกินจระเข้
สวย
เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไปเลยเรื่อยๆเรื่อย
คนอะไรขอ
ฮาเล่โตไว
ๆคนหลังก็รอ
อยากกินจระเข้
ๆให้ฮาเล่โตไวๆนะเป็นเด็กด
ไป เร็วๆลูกเร็วๆคนหลังคนหลังคนรอลูกคนรอ
ี เออ ฮาเล่เป็นเด็กดีของพ่อของแม่
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ของย่าของยาย
ไม่ยืนนิ่งนะคะ
อะไรหล่นอีกแล้ว
ระฆัง
เอาอีกอีก
เอาไปอีกทีนึง โอ้โหกลางวานเชียว
ปึ้งขอให้อะไรฮาเล่รวย
อีกทีนึง
แรงๆลูกแรงๆ
ไม่รวยรวย
ไป
เออ
ใหญ่จะไม่ได้
ไปพอ
อ่าพอ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
กับยามั่ง
เออย่างไม่ตีแล้วลูกไป
ค่ะ
เดี๋ยวไปอีกอาคารหนึ่งไปอีกโบสถ์หนึ่ง
อ่าเราจะไปอีกโบสถ์หนึ่งนะคะมีอีกโบสถ์หนึ่งเหมือนกันคือลงใช
อ่า อาคารอเนกประสงค์ของ
่
ตัวขององค์จริงของหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ
ใช่ ใช่
ไปเอาไปดูกันนะคะ
มา เหมือนย่าทุกคนจะไม่ได้เหมือนฝั่งฟ้าเลยนะคะเล่ดูดิท่าเดินก็เหมือนกัน
ดีเนาะ
ดี เอ็น เอ
เฮ้ยมันได้ยินด้วย
อะไรหมาไม่ได้พูดอะไรเลย หมาว่าฮัลโหลสวยมาก
ได้ยินด้วย
แต่เขาต้องลงอย่างนี้
เฮ้ย
ไปตรงไหนนะแม่โบสถ์ข้างนอกนี่จะมีตลาดด้วยนะ
ตลาดอะไรอ่ะไป
ตลาดอะไรไม่รู้
ขายปลาร้าล่ะปลาร้าคงคงเครื่องปลาปิ้งปลา
ไปแวะวัดก่อนอยู่
มามามา
ไปแล้วไป เออ
มาลูกมามา เธออ่อนจับปะเนี่ย
โอ้สวยไว้ข้างหลังอ่ะ
เออ เห็นมียก
เฮ้ยวัดสวย
มา
ข้างในสวยข้างในสวยข้างในสวย ทุกคนเห็นโบสถ์ไหม สวยมากเลยนะ
ค่ะมาเที่ยวเหรอคะ อ๋อเหมือนกันเลยค่ะ
ดีครับพี่
ประมาณไหนนะ
มาเที่ยวเหรอคะโหน้องทะเลโตแล้ว
เอ๊ะ
ว้าวสวยมากทุกคนอันนี้อีกโบสถ์หนึ่ง ดูดิป้าสาดไปค่ะสาดกล้องไปค่ะ
สาดยังไงไม่ใช่น้ำทาง
<laughs> สวยมาก
แคนกับว่า
ซึ่งเขาให้เราเข้ายังอ่ะแม่ น่าจะเข้านะเข้ายังไง
นู่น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 
อ๋อ <laughs> มันหน้าแตกอีกแล้วนะทุกคน แต่สวยมากเลยนะยายเนาะ เราไม่เคยมานะทุกคนคนลุกแบบ
โดยนี่แหละองค์จริงอยู่นี่
คนลุกแบบยาวๆเลย
ยาว
ยาว
ยาวยาวยาวแล้วว่ายาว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 
ยาวมาเนี่ย
ไฟฟ้าอยู่ในวัดนะเนี่ย
ยาวเอ่ย
นอกวัดเธอ
ยาวยาวยาวเอ่ย
เอ้าทำอะไรกัน
เข็นลูกมาสามสิบกว่าปีแล้ว
วางยาเปล่า
ยาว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 เอ่ย
โบสถ์ท่านสวยนะทุกคน ทุกคนดูเอาแล้วกันนะ สวยมากอะ มันต้องเดินข้ามมาจากฝั่งนึงมาอีกฝั่งนึงนะทุกคน ข้ามจากฝั่งนู้นมานี่
แม่ฉัน
มันลื่น
อะไรจะล้ออะไรกัน
โอ้
ไหน
อ้าวไม่ได้เข้าตรงนี้เหรอ
อ๋อมีทางออก
อ๋อ
อันกันผมจะมาสักตาคนจะเด่น
อ๋อทางเข้าคืนนี้เหรอ แล้วเมื่อกี้เราอ้อมทำไมอ่ะมาเข้าดังแต่ตรงนู้นแล้ว
มันเข้าไม่ได้ไง เป็นลูกกงไง
อ๋อ
เห็นไหมน่ะเด็กกั้น
ลืมไปว่าเมียมาด้วย
เด็กมันกั้น เธอจะยกล้อเหรอ
ถ้าคนเออลืมไปว่าถ้าคนที่ ค่ะก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตรวจที่ตรวจคัดกรองโควิดอย่างดีนะคะแล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นวันจันทร์เออวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยคนก็น่าจะเยอะนะคะเพราะเขาจะมีโต๊ะให้นั่งแบบตามคิวด้วย
แต่คนที่มีผู้พิการมาด้วยต้องเฮแล้วเพราะว่าวัดนี้มีทางลาด
ใช่มีทางลาดขึ้นทุกที่นะคะไปค่ะ มาเพราะว่าปาก็มาครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันก็ยังไม่เคย รู้มาก่อนนะคะว่า ทางลาดอยู่ตรงไหน เห็นพี่เขาบอกว่า เห็นพี่เขาบอกว่าให้อ้อมมาตรงนี้นั่นไง
อุ้ยวัดสวย
ก็สวย ทางลาดไปตรงไหนต่อนะคะพี่อ๋อตรงไปตรงนี้
นี่เหรอ
ขนลุกโอ้โหให้แล้วบอกขนลุก
เสียวาดใช่ไหมลูก
คือ คือวัดสวยมากทุกคน
ที่วัดสวยมากเลย
วัดสวยมากจริงๆเป็นอะไรที่แบบ
เสียวเสียวาดใช่ไหมลูก
โอเคมาข้างในแล้วลงได้แล้วค่ะเย็นแล้ว โอเคไป going
กูอะไร มั่วแล้ว
อ๋อ เนี่ยมันจะมีเนี่ยค่ะทาง
นี่ไงทางลาด
อ๋อทางด้านตรงนี้
เพื่อให้เราเข้าไปกราบไปกราบวัดไปกราบพระข้างในนะคะ
อ่านี่ไงแม่
มาค่ะ มาเลย
อ๋อเนี่ยมีทางลาดจริงด้วย
คือข้างในโบสถ์เนี่ยนะคะคือเขาไม่ให้ถ่ายรูปเนาะไม่ให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากจะมาก็ มาดูด้วยตาตัวเองนะคะถึงจะแบบเป็นสิริมงคลด้วยใช่เราก็
บางบางคน เราเราไม่ถ่ายเลย
ใช่แล้วก็ให้ความร่วมมือคือเราไม่ถ่ายนะคะ
อืม เราเรา
คือเขาขอความร่วมมือเรานะคะว่าห้ามถ่ายงดถ่ายภาพนะคะเราก็ไม่ถ่าย
ก็เลยไม่มีภาพมาให้ดูนะ
เออก็เลยไม่มีภาพ
ต้องมาดูเองนะทุกคนนะ
เออถ้าใครอยากมาก็มาดูเองเขาจะถ่ายแอ
อืม
ก็มีแต่รอบนอกเออจะมีแต่
เรียให้ดูเออ
ใช่เราไม่อยากไปทำผิดกติกา
รอบนอก
ใช
เพราะว่า
่
เรามาเยี่ยมชมที่นี่เขาก็ไม่ได้เก็บค่าอะไรเนาะ
ใช่ ใช
อืม่
โอ้ดูแม่ดูวัดดิแม่ดูข้างหลังดิเนี่ยสวยสวย
อันนี้ฟ้าก็มา คืออันนี้ฟ้าก็มารีวิวให้ดูนะคะเผื่อใครสนใจอยาก
ใครอยากมา
อยากจะมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยมีวันยงวันหยุด
แต่เขาทำใหม่แล้ว บูรณะใหม่หมดเลยสวยสวย
มากราบไหว้ นะแม่มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อวัดโสธร
ใช่ใช่
เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะนะหลวงพ่อโสธร
ได้นะคะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับพี่แป๊บสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วปีหน้าจะใหญ่กว่านี้เหรอพี่ โอ้ไม่แล้วครับพอแล้วแค่นี้พอแล้ว <laughs> นี่ก็ร้อยโลแล้ว
เจอเจอเจอแซวเจอแซวมีมีแฟนคลับเออ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ทำไม
เขาจำตาได้ก็บอกว่าตกใจว่าอ้วนขึ้นนิดนึงตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอา ธรรมดาของคนอยู่ดีมีสุขก็ต้องตัวอ้วนขึ้น
อยู่ดีกินอร่อย
อยู่ดีกินอะไร
ร้อยโลนี่ยังเบาๆนะ
ยายดาเลี้ยงดีค่ะทุกคนดูดีทำกับข้าวทีนึง บ่เหลือ
เลี้ยงไม่ดีได้ไงทุกมื้อมีแต่หมู ก็เลย
จะบอกนะหมูแม่หมูตอนนี้อย่ากินมากนะหมูเป็นโรคนะ
ทำไมอ่ะ เหรอ
แถวนั้นนะเขาบอกว่าอย่ากินหมูเยอะ
ที่ไหนแถวนั้นคือที่ไหน
ลำพูนลำปางเลยระบาดใหญ่เลยแหละ
ใช่
เหรอ
ข่าวเออ
งั้นเราหยุดกินหมูก่อนไหม
ใช่
เอาแค่ปลากับผักนะ
ใช่
แต่แม่ซื้อมาแล้ว แม่จะพูดทำไม แม่ซื้อหมูสับมาแล้วเหรอ กิโลนึงอ่ะ
แล้วบอกอย่ากินหมู
ไม่ต่อไปไง
แล้วบอกอย่ากินหมูให้ผมว่าอันนี้ซื้อหมูสับมาทำไม
แล้ว
ถวายสังฆทานก่อนไหมล่ะคะ